สวัสดีครับ ก็วันนี้มาดูดวงให้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเดิม อันนี้ก็เป็นของน้องอีกคนนึงนะครับ ที่ส่งรายละเอียดมาให้ แต่ ส่งมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าคราวนี้ดูดูเดือนผิดนะครับ ก็เลยต้องลงใหม่ นะ ก็มาดูกันเลยนะครับ ของน้องที่ส่งรายละเอียดมาให้เนี่ย จะเกิดวันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เกิดปีจอนะครับ ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีเต็ม นะครับ ก็โดยราศีที่น้องได้เนี่ยจะได้ราศีแปดนะครับ ราศีกลางๆนะครับ จะเกี่ยวกับ พวกทำงานราชการอะไรพวกนี้พื้นดวงจะไปทางนั้นนะครับ เพราะว่าเกิดเกรดแปด สองตัวเลย แล้วก็ด้วยราศีตัวเองราศีแปดก็ จริงๆควรจะทำงานราชการจะไปได้ดีเลยนะครับ แปดก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับ ค่อนไปทางดี กลางๆพอทำพอกินไม่รวยไม่จนนะครับ เอ่อพื้นดวงจะเป็นคนได้มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอดนะครับ เป็นคนอารมณ์ร้อน นี่นะครับ สิบสองตัว อารมณ์ร้อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ทำอะไรอย่าเอาใจออกหน้า ฟังคนอื่นเยอะๆ ทั้งเรื่องการตัดสินใจและอารมณ์นะครับ ดวงจะโดนเบียดเบียนในเรื่องของเงินเงินทองทอง ตลอดนะครับ เจ็ดเนี่ยหมายถึงว่าอย่าให้ใครหยิบยืมเงิน ซึ่งก็เหมือนการโดนเบียดเบียนนะครับ ถ้าให้เขาหยิบยืมเงินแล้วก็จะไม่ได้คืนนะครับ อันนี้เรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ในชีวิตนี้ พื้นดวงจะมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เกณฑ์ไปทาง ถ้างานราชการไม่ไปก็จะไปทางค้าขายได้นะครับ แต่เด่นสุดจะเป็นราชการนะเนี่ยถ้าไปจะไปได้ดีเลย อารมณ์ร้อนนะครับ อันนี้ชัดเจนสุด แล้วก็ดีที่สุดในช่วงชีวิตในหนึ่งรอบเนี้ยที่จะถึงเนี้ยก็จะเป็นช่วงอายุยี่สิบสี่ จะดีสุด ปีนั้นก็จะได้รับเงินก้อนจะได้รับก้อนใหญ่ ปีนั้นจะปีนั้นจะดีทั้งปีนะครับ ได้รับข่าวดีอะไรพวกเนี้ยนะครับ ตัดสินใจเปิดร้านขายของอะไรก็ต้องเป็นปีเนี้ยดีสุด เพราะสูงที่สุดในรอบหนึ่ง ในหนึ่งรอบสิบสองปีนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของ ปีนี้ อายุสิบเจ็ดนะครับ อย่างที่บอกนะครับ กุมภาเนี่ยเต็มนะ สิบเจ็ดเนี่ย ปีนี้ดวงไม่ดี ดวงตก นะครับ ได้ได้เกรดหนึ่ง หนึ่งเนี่ยมันจะหมายถึง โดยความหมายของตัวเลขก็คือดวงมรณะ ดวงมรณะมรณะในที่นี้ก็หมายถึงว่า เอ่อ จะล้มหมอนนอนเสื่อหรือเลือดตกยางออก เลือดตกยางออกนะครับ อันเนี้ยจะได้กับตัวเอง เข้าเดือนเกิดเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ย ไปถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับน่าจะยังทันอยู่ ไปถวาย สังฆทานให้กับตัวเอง แก้เคล็ดซะเพราะว่าดวงเราไม่ดีดวงตก ตกแล้วได้กับตัวเองด้วย จะเลือดตกยางออกตรงเนี้ย ถ้าเจ็บ เราจะเจ็บหนักนะครับ เพราะดวงเราจริงๆแล้วดวงเราค่อนไปทางดีหมดเลยนะแต่มีตกปีนึงเนี่ยตกเนี่ยมันตกเยอะเลย ตกตกเยอะนะครับและตกได้กับตัวเองด้วยยังไงเนี่ยปีนี้แนะนำให้ระมัดระวังตัวดีๆนะครับเพราะว่าดวงจะตก และเลือดจะตกยางจะออกช่วงวัยรุ่นด้วยนะครับ เอ่อมาดูคนรักคู่ครองมั่ง จะเห็นเส้นตัด คนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเยอะนะครับมีทั้งคนส่วนมากก็จะเป็นคนที่เข้ามาคุย รักเรา แอบชอบเรา หรือคนที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ย เยอะ พัวพัน เราจะเป็นนักรักก็ได้นะครับคนเข้ามาในชีวิตเยอะนะลองเลือกเลือกดูนะครับแต่ว่าก็เข้ามาตามช่วงอายุแล้วกันนะครับเนี่ย ปีนี้ก็คงจะไม่มีถ้าถ้าเท่าที่เห็นนะถ้ามีมาก็ไม่ใช่เนื้อคู่แต่ปี สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยมีเข้ามาก็เป็นเนื้อคู่เราถ้าเกิดเราคบใครในปีนี้เขาก็เป็นเนื้อคู่เราเลยนะครับเนี่ย คบกันช่วงอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยเนื้อคู่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยเนื้อคู่เนี่ยยี่สิบสามเนื้อคู่นะครับดูตามนี้เลย ก็เดี๋ยว ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ เอ่อน้องที่เกิดวันศุกร์ที่เจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสี่สิบหกเกิดปีจอปัจจุบันอายุสิบเจ็ดปีนะ วัยรุ่นเลย ได้ราศีแปด เป็นราศีกลางกลางพอทำพอกินไม่รวยไม่จน แต่ความหมายของแปดดี ค่อนไปทางดี งานการจะไปทางงานราชการได้ดีนะครับ ขอบอก ไปทางราชการถ้าไปถ้าไม่ไปเนี่ยแล้วแต่ใจเราก็จะไปทางค้าขายได้ขายเก่ง มีเกณฑ์ได้รับสมบัติตกทอด อารมณ์อย่าร้อนทำอะไรอย่าเอาใจออกหน้านะครับสิบสองตัวไม่ดีอารมณ์เราในเรื่องการตัดสินใจอะไรจะไม่ดี ต้องฟังคนรอบข้างเยอะๆดวงจะโดนเบียดเบียนในเรื่องเงินเงินทองทอง จะโดนเอารัดเอาเปรียบอย่าให้ใครหยิบยืมเงินจะไม่ได้คืนนะครับดวงเราจะเป็นแบบนั้น ช่วงอายุดีที่สุดก็จะเป็นช่วงยี่สิบสี่จะเห็นว่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยกราฟขึ้นตลอดเลย คือดวงน้องเนี่ยจะค่อนไปทางดีอย่างที่ผมบอกแต่ตกก็มีตกก็จะเป็นช่วงอายุสิบเจ็ดปีนี้เลยนะครับตกดวงมรณะเกรดหนึ่ง นั่นก็หมายถึงว่าจะเลือดตกยางออกต้องแก้เคล็ดโดยการถวายสังฆทานให้กับตัวเองซะนะครับเข้าเดือนเกิดแล้ว กันไว้ดีกว่าดวงเราไม่ดีเราก็แก้ซะนะครับ ก็ ดวงก็ประมาณนี้นะครับ